สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับคลิปนี้เป็นคลิปรวมเซียนครับพี่น้องเนาะคลิปรวมเซียนครับลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งสิบสองมิถุนายนหกสิบเจ็ดเพราะว่าจะเป็นเด่นเดินดีเจ๊ปูอาจารย์เออาจารย์เอก แล้วก็อีกหลายๆเซียนครับพี่น้องพี่ประกายครับคนภูเขาปูปริศนา ครับเซียนกระทุ่มแบนป้าดาครับไล่เลี่ยงไปครับพี่น้องเนาะในคลิปนี้ค่อยๆเบิ้งไปเด้อครับผมครับเดี๋ยวก็มาเชื่อจะภาพพี่น้องที่ค่อยๆเบิ้งไปน้ำกันครับแนวทางตัวเลขคลิปรวมเซียนครับเอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขคลิปรวมเซียน น้ำเชียร์พารวยก็ขอกราบขอบพระคุณปูแล้วก็ขอบพระคุณทุกๆเซียนเด้อครับผมครับไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาร่วมเซียนกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมสำนักแรกเจ๊ปูครับพี่น้องเนาะ กดว่าหันเพิ่นได้ห้าหกเจ็ดครับเข้าทั้งหกทั้งเจ็ดครับพี่น้องเข้าบนเข้าล่าง ครับ งวดนี้เจ๊ปูได้แปดเก้าศูนย์ครับผมลาวพัฒนา เด่นบนล่างของเจ๊ปู สิบสองมิถุนายนหกสิบเจ็ด แปดเก้าศูนย์ครับ ครับ นี่แหละครับพี่น้องงวดว่าหันประกบกับเด่นเดินดีเข่าที่หกศูนย์นะครับผมหกศูนย์ศูนย์หก ครับมาเบิ้งที่เด่นเดินดีครับพี่น้องเนาะงวดนี้ได้ตัวไหนครับผม เด่นเดินดีได้แปดเก้าศูนย์ตัวเดียวกันครับพี่น้องงวดนี้ได้ตัวเดียวกัน แปดเก้าศูนย์เหมือนกัน ชุดประกบคู่ครับผม ว่าหันเด่นเดินดีกับเจปูเข้าที่หกศูนย์นะครับผมประกบคู่ งวดนี้ประกบคู่เป็นเลขเป็นเลขซ้ำกันครับผมน้องเนาะ ได้แปดแปดแปดเก้าแปดศูนย์เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ เก้าศูนย์ครับผม เป็นเลขหกคู่ครับผมเลขซ้ำกัน ครับ กลับด้วยเด้อครับผม เนี่ยครับพี่น้อง งวดนี้ได้ตัวเดียวกันครับผมก็เลยประกบคู่มา ได้ประมาณนี้ครับ เจ๊ปูและเด่นเดินดี แปดเก้าศูนย์เหมือนกัน อาจารย์เอครับพี่น้องเนาะหลังจากที่เดินดีมากงวดว่าหันรุดไปเขาตัวตัวเด่น งวดนี้ได้หกเจ็ดแปดเก้าครับผมตัวเด่น สองตัวมีหกหนึ่งแปดหนึ่งหกสองแปดสอง หกสามแปดสาม เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดสองเก้าสอง เจ็ดสามเก้าสามครับ จานเอปันโชคครับ คนภูเขาครับพี่น้องเนาะบางหันเข่าตัวเด่นหกกับเจ็ดเลขติดบนล่างเข้าที่ศูนย์กับสองประกบคู่เข้าหกศูนย์ครับ งวดนี้เด่นบนล่างศูนย์กับหนึ่ง สองตัวบนล่างศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งสอง หนึ่งสามครับ เลขติดบนล่างสอง สาม สี่ครับเดี๋ยวจะเอาเลขติดบนล่างนี่ครับพี่น้องไปประกบกับ อ่า พอลาดพร้าว ครับ หรือว่าเลขเพิ่นจังซี่ก็ได้เด้ครับพี่น้อง เลขสองอันนี้ ประกบกัน เนี่ยครับ จริงๆเหตุการณ์เมื่อเช้านี้มีเหตุการณ์หนึ่งนะครับผมงูเข้าบ้านน้ำเชี่ยครับอย่าลืมนะครับพี่น้องนี่ เป็นเลขทะเบียนอ่าเป็นเลขบ้านเลขที่น้ำเชี่ยทั้งนั้นเลยนี่ครับ เทียมาเล่าครับผม มันนี่เสียวเลขของคนภูเขานี่ครับพี่น้องตัวเด่นนี่ มาประกบกับเลขของพอลาดพร้าวเด้อครับผม เนี่ยครับ ได้ศูนย์ไอ้ได้สองศูนย์สองสามสองสี่สามศูนย์สามสามสามสี่ สี่ศูนย์สี่สี่ครับผม เนี่ยครับพี่น้อง พอลาดพร้าวกับคนภูเขา ถ้าเคลียร์งวดว่าหันเขาทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้องครับชุดประกบนี้ แคปหน้าจอไว้เปรียบเทียบเบิ่งเด้อครับผม ปูปริศนาเพิ่นมาเพิ่มเลขสองตัวครับผม สองศูนย์กับสี่ศูนย์ครับผมอันนี้เป็นชุดที่ลงไปเมื่อวานนี้ครับ ปูมาเพิ่มสองศูนย์กับสี่ศูนย์เด้อครับผม พี่พรครับพี่น้องเนาะ วิ่งเข่าครับผมติดบนรางเข่า งวดนี้เด่นบนห้าศูนย์เจ็ด สองตัวบนเจ็ดสี่ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งห้าสี่ห้าห้าห้าเก้าห้าแปดครับผม สามตัวมีหกเจ็ดสี่หกศูนย์หนึ่ง ล่างเด่นศูนย์หนึ่งสอง ครับหลักร้อยหรือว่าหลักหน่วยล่างหกสองเก้าครับ ประกบคู่ล่างมีศูนย์หกศูนย์เก้าหนึ่งหก สองหกสองเก้าหนึ่งเก้าครับ เน้นไปที่ศูนย์หกศูนย์เก้าหนึ่งหก สองหกและหนึ่งเก้าครับ นี่แหละครับผมแคปหน้าจอไว้เบื้องเด้อครับผมพี่น้อง ป้าดางวดที่แล้วเข้าเลขวินครับผม สองเจ็ด งวดนี้เด่นเจ็ดกับศูนย์เน้นไปที่เจ็ดครับผมเลขวินมีเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่แปดเก้าครับ เจ็ดศูนย์หนึ่งสี่แปดเก้า ตัวเน้นมีเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ด สี่เจ็ดแปดเจ็ดและเก้าเจ็ดครับผม ตัวรองมีศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งแล้วก็ศูนย์แปด เบิ้ลสี่สี่เก้าเก้าครับ อาจารย์เอกครับพี่น้องเนาะเพิ่งจะมาลุดงวดวังหันครับผม ก็นานี้เดินดีมาก เด่นบนหกกับหนึ่งครับก็มีหกสี่หกเจ็ดหกแปดตัวเน้น หกสามหกเก้าหกหนึ่งครับ เด่นล่างศูนย์กับห้าเน้นไปที่ศูนย์ สองตัวล่างสามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์ แปดศูนย์และเก้าศูนย์เน้นสามศูนย์สี่ศูนย์ครับ อาจารย์เอก เซียนกระทุ่มแบนงวดว่างหันเขาตัวเด่นคือหกเลยครับผม งวดนี้แปดเก้าหกครับ เด่นแปดเก้าหก สามตัวมีสามหกเก้า เก้าหนึ่งแปด แปดเก้าสอง ศูนย์เก้าเก้าครับ สองตัวบนล่างแปดสอง แปดหก สองเก้า แปดสาม เก้าหก แปดเก้าครับผมเบิ้ล แปดแปดและเก้าเก้าครับพี่น้องเนาะ แปดเก้าหกต้องมีให้เห็นครับผม พี่ประกายครับพี่น้อง ว่างานเขาเลขทะเบียนรถครับผมห้าเจ็ดสองสี่ พี่น้อง เอฟ ซี สิตามก็ได้เด้อครับผมฉบับนี้ เลขพิเศษเป็นนี่ งวดนี้พี่ประกายวิ่งบนสี่กับเก้าครับผมวิ่งลูดบนหลักหน่วยเก้า สิบบนได้สองกับหกครับ เน้นเก้าครับพี่น้องเนาะเป็นหลักหน่วย สองตัวบนสองเก้าหกเก้าเก้าเก้าครับผมเน้นไปที่หกเก้า สามตัวบนสี่หกเก้า สี่สองเก้าครับ เน้นไปที่สี่หกเก้าเม็ดเดียว วิ่งลูดล่างสี่ครับผมเป็นหลักหน่วย สองตัวล่างมีศูนย์สี่ หนึ่งสี่ เจ็ดสี่และสามสี่ เน้นไปที่หนึ่งสี่และเจ็ดสี่ครับผม เอาครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อครับผม นี่ก็เข่าบนล่างครับผม สองชุดนี้ระวังให้ดีครับพี่น้องเนาะ เอาครับพี่น้องปิดท้ายด้วยเลขดับบนพ่อแสวงด้วยครับผม งวดนี้มักกะจัดคัดกระพานครับพี่น้องเนาะครับผมดับบนสามทุกหลักครับผม แต่ว่าสามก็เดินลางได้ที่กันได้ครับผม ท้ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยกับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งสิบสองมิถุนายนหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ